สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น ที่ประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เห็นชอบกำหนดอัตราตำแหน่งติดตัวให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุนพสวท.ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับมอบหมายจากนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี ให้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบาย ผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีหรือสควค โดยที่ประชุมได้หารือร่วมกันถึงแนวทางการหาตำแหน่งให้ผู้สำเร็จการศึกษา ทุนพัฒนาและส่งเสริม ผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือพสวท.ตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบการกำหนดให้มีอัตราตำแหน่งติดตัวผู้รับทุน ตั้งแต่เริ่มรับทุน และให้บรรจุเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เอื้อต่อการปฏิบัติงานวิจัย เพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย และนวัตกร ในสาขาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ที่ขาดแคลน โดยที่ประชุมเห็นชอบให้มีการสำรวจหน่วยงานที่เหมาะสม พร้อมสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจแก่หน่วยงานที่นักเรียนทุนจะเข้าปฏิบัติงาน และเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไป นอกจากนี้ที่ประชุมได้รับทราบเกี่ยวกับการส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษในหลายส่วนได้แก่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการในการกำหนดนโยบายและทิศทางการพัฒนาและส่งเสริม ผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และเทคโนโลยี การบริหารและกำกับดูแลแผนปฏิบัติให้ได้นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่มีประสิทธิภาพสูง ได้ครูมืออาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของประเทศ ตลอดจนสนับสนุนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล สาขาวิชาชีพดังกล่าว โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ระยะที่ 4 การจัดทำยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 20 ปี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ รวมทั้งการพัฒนาส่งเสริมและเส้นทางอาชีพ และกลไกการบริหารสู่แผนพัฒนากำลังคน ในส่วนของการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาและส่งเสริม ผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของประเทศ ปี 2564 ถึง 2580 โดยหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับการศึกษาสูงสุด เพื่อเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ ด้านการวิจัยและพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ตามเป้าหมายการผลิตนักวิจัย 4,000 คนต่อปี เข้าสู่ภาคส่วนต่างๆของประเทศค่ะ